กลับมาติดตามการซ้อมร้องซ้อมเต้นของเทรนเนอร์อีก สี่ คนที่เหลือกันต่อครับ เริ่มที่ชั่วโมงเต้นของเทรนเนอร์พี่เกลือกันเลย
หนึ่งสองเตะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
สอง
ลูกทุ่งมันก็ต้องใส่จริตจักร้านของความเป็นลูกทุ่งเข้าไปด้วย
โอ้โหสเต็ปนี้ใช่เลยครับห้า หก เจ็ด แปดว้าวโอ้โห finale แม่ลีลาสุดยอดสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ว้าว
ยากยากผมบอกทุกคนทุกคนได้จดเพลงลูกทุ่งที่ยากหมดเลยเป็นเพลงที่ ใช้ภาษาเยอะมากใช้คำพูดเยอะมาก
สวัสดีครับพี่โจสวัสดีครับโอ้โห
ต้องใช้พลังงานสมองมากที่จะปรับตัวเข้ากับเพลงท่าเต้นอีกโอ้ย
ห้า หก เจ็ด เก้า ตึงตึงตึง ห้า หก เจ็ด แปด สนุก
โนราไปเจอสาวโนราสาว
เอา rock and roll มาเต้นรำ เต้นอย่างนี้ยังโอเคนะมาให้
ว้าวว้าวว้าวสุดยอดอย่างแรงกับพี่โจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วท่อนแรปเนี่ย
ไม่อยากจะบอกเลยว่าท่อนแรปเนี่ยมีความสำคัญแค่ไหนสำหรับเพลงนี้
นั่นไง
<laughs> อย่าเพิ่งไปกลัวว่าน้องจะร้องไม่ได้พอมันมีเมโลดี้เข้ามาเขาก็จะร้องง่ายขึ้น
อันผู้สาวครับ
คือเป็นตาฮักแต่ครับ
อันบ้านอยู่
อ่านไม่ออก
ขอบอกน้ำเนเด้อครับอายุเธอได้แล้วครับ
เขาบอกว่าในการที่เราจะพูดภาษาอะไรได้เนี่ยอย่างดีเนี่ยให้มีแฟนเป็นคนแถบแถบแถบถิ่นนั้นอยากพูดภาษาอังกฤษได้ให้มีแฟนเป็นฝรั่ง
ประกาศออกทางรายการเลย
รับสมัครนะคะ ชายหนุ่มหน้าตาปันกลางๆไม่ต้องดีมากไม่ต้องแย่มากนะคะแล้วก็สามารถพูดภาษาอีสานได้ดีนะคะเท่านั้นค่ะ
ขอเซิร์รับสมัครผู้ไส้หน้าตาปานกลางว่าวภาษาอีสานได้ดีแล้วก็ฮักเด็กด้วยครับ เฮ้ยป่าเทพสมัครคนแรกเลยล่ะครับ
ผมเองก็พ่อได้ว่าภาษาอีสานก็ไม่ได้ไปไม่ได้แข็งเท่าไหร่นะครับ
ฮั่นผู้สาวครับ
ฮั่นผู้สาวครับ
ฮั่นแปลว่าอะไร
อันผู้สาวคือคุณผู้หญิง อะไรประมาณอย่างนั้นอันผู้สาวลองเบิ่งก็ได้เด้อครับลองดูก็ได้นะครับ
เบิ่งนี่แปลว่าอะไร
ดู
อ๋อดู
โอ้ยใจสิขาดแล้วครับถ้าดูดูผู้หญิงนี่สวยมากๆอ่าเออ มันสวยจับใจใจจะขาด
แหมติวเข้มกันขนาดนี้รับรองว่าเทรนเนอร์ส้มว้าวอีสานได้สำบายแน่นอนเด้อครับ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เทรนเนอร์ของเราจะต้องขึ้นทดสอบกันแล้วล่ะครับ
ก่อนที่ท่านนักปั้นฝันจะลงมือปั้นฝันให้กับเด็กๆในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมอยากจะแน่ใจว่าโจทย์ที่ทุกท่านเนี่ยได้รับจากสถาบันปั้นฝันของเราในวันนี้เนี่ย พร้อมที่จะถ่ายทอดให้กับเด็กๆได้อย่างถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือว่ามีอะไรที่จะต้องทำความเข้าใจกับครูผู้ฝึกสอนทั้งสองเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะขอให้ทุกท่านเนี่ยได้ทบทวนให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับ โดยผมจะขอเริ่มจากทีหนึ่งเทรนเนอร์จอยครับเชิญครับ
เตือนกันนะแม่ตะวันบ้านนา ไปลองเมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าและลืมบ้านเรา อย่าไปเดินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นเย็นบ้านเราดีกว่าห้องแอร์ มีพ่อมีแม่ พ่อและแม่ที่คอยห่วงใย เจอแต่คนเอาเปรียบหน้ามนจนร้องไห้กลับมาเถอะสามวัย ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงหมายมุ่งมาหลอก แต่พี่บ้านนอกไม่เคยคิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆ แต่น้ำใจมันหนักค่า กลับมาเถอะการดา เสียเวลาอยู่ทำไม คนจนๆแต่จริงใจไม่ให้เห็น โอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านใคร เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใคร อยู่อย่างสบายใจเจ้ากลับเมื่อไรจะไปขอ แต่ง
ถือว่าทำได้ดีมากรายละเอียดก็เก็บได้ดี โจทย์ที่ให้ไว้ก็ทำได้ดี ตั้งแต่ฟังมาเนี่ยพี่จอยทำวันนี้ได้ดีที่สุด
หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม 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 ตอนเด็กใครเห็นเป็นอุ้มจำมั่มแก้มอุ้มและหน้ายิงนาตีไปไหนโดนอุ้มทุกที โตขึ้นหนูนี่เลยติดเป็นนิสัย นอน ไม่สบายเป็นสาวไม่เคยมีคนเอาใจ อยากโดนอุ้มเหมือนตอนเด็กทำไงพ่อแม่ว่าให้ไม่ใช่เด็กแล้ว เรา หนูอยากโดนอุ้ม หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม หนูอยากโดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้ม
เพลงนี้ลักษณะวิธีการร้องเนี่ยมันไม่ค่อยมีท่อนพีคตรงนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการร้องหรือว่าเสน่ห์ของการร้องเพลงแบบนี้จริตจะก้านต้องใส่เยอะๆสามารถใส่ได้เยอะกว่านี้อีกเตือนไว้เรื่องหนึ่งก็คือน้องโคลอี้เนี่ยเขามีปัญหาในการขึ้นเวทีมันจะ drop ลง
สัปดาห์นี้สำคัญมากเต้นแบบเอาแต่ใจเต้นของตัวเองเนี่ยไม่ได้